รึกษาแล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ จากไวรัสโควิดค่ะ
ขอบคุณมาก She did that right.
<laughs>
อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน
ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ทอมจุลภาพเครือโสพลนะคะ แล้วก็ดรแอริกนะคะเฟรสแมนค่ะ อดีตที่ปรึกษาประธานาธิบดีบิลคลินตันนะคะ ที่วันนี้จะมาให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ จากไวรัสโควิดค่ะ
ขอบคุณมาก She did that right.
<laughs>
อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน
ใช่ค่ะ
อ้าวแซนจะถามอะไรคะ
แซนอยากทราบค่ะว่าตัว พี แปดสิบ เนี่ยค่ะ จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็ต้านไวรัสโควิดเนี้ยยังไงคะ
คือพี่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตัวสินค้าเนี่ยนะ พี่ว่าเราเอาที่มาที่ไปก่อนนะครับ
อืม
อย่างทุกคนทราบในเมืองไทยวันนี้นะโควิดก็เลขขึ้นกันตลอดนะพี่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลขที่เราเห็นวันนี้นะน่าจะขึ้นไปนะอีกอีกเยอะนะครับ ก็ยังโชคดีประเทศไทยเนี่ยว่าคนยังเสียชีวิตน้อยนะ ถ้าเทียบกับประเทศเกาหลีอิตาลีสเปนนะ ก็วันนี้ก็เลยเชิญเอริกมาอีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะมาถามเขาว่าเขาคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ที่ครั้งที่แล้วสัมภาษณ์กับเขาเนี่ยเลขในเมืองไทยยังเป็นร้อยนะ วันนี้กลายเป็นพันแล้ว So Eric, the last time we had this conversation, the numbers in Thailand were in the hundreds.
Right.
The numbers now in the thousands.
Numbers are in the thousands.
What happened?
Well, we're doing a lot more testing. There, we're seeing the delay in the time period that people were not behaving themselves and the time period where they now are behaving themselves. If you look at the daily cases now, they are dropping. Now, we're not gonna see a drop like this. That's not human. The drop we're gonna see is gonna be like this. And that's the way it is in every epidemic. Still remain hopeful.
Should we be more scared or less scared than we were two weeks ago?
We should be the same scared as we were two weeks ago. There's still one answer to this, and that is if you do the right thing, if you stay indoors, if you let the virus die down, that's all we can do right now. That and have a strong immune system.
ก็คำถามนะครับเมื่อกี้ถามว่าวันนี้เราควรจะกลัวมากกว่าสองอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าก็บอกไม่ต้องกลัวมากกว่าไม่ต้องกลัวน้อยกว่านะครับแต่ก็ควรจะทำสิ่งที่ถูกต้องนะก็คือป้องกันตัวเองอยู่บ้านสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง How do you get immunity?
You get immunity by, the easiest way to get immunity is by taking care of yourself, right? By doing very simple things. Number one, and probably most important, is getting seven hours of sleep.
สิ่งแรกนะครับเขาบอกสำคัญมากที่สุดคือ
นอนหลับ I'll try this one. นอนหลับ
นอนหลับ
เจ็ดชั่วโมงครับเจ็ดชั่วโมง
นอนหลับเจ็ดชั่วโมง
ทุกวันครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ นอนหลับนะคะ เจ็ดชั่วโมงทุกวันเป็นอย่างน้อยเนาะ การนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะคะ ก็คือการนอนหลับที่สนิท สนิทแบบที่เรียกได้ว่าไม่ต้องฝันแล้วก็ไม่ต้องลุกเข้ามาห้องน้ำกลางดึกถูกต้องไหมคะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับเพราะน้องเจนน้องโบกับน้องนุ่นเขาจะมาหาพี่ทุกคืนเลย
ค่ะ
All right, what else?
รู้จักไหมคะ
Sleep.
Number two, um, keep your vitamins up. There are certain vitamins that we know, and we know with one hundred percent certainty, one percent, certain vitamins will improve your immunity. Those being vitamin C, especially large doses of vitamin C. Vitamin B complex, especially B one, B six, B twelve, B nine, B six, B six. But because that makes your white blood cells and your red blood cells very strong. Um, vitamin D. We know that people who take vitamin D have stronger lungs. The people with high vitamin D levels, not only do they get less lung diseases, but they get less cancer.
แล้วก็คืออย่าลืมนะครับนอนกินวิตามิน C
C ครับ
B
B
ดี
D
D
ค่ะ
คือพวกนี้จะช่วยภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วแซนกินไหมวิตามินพวกนี้
วิตามินพวกนี้นะคะซันก็ทานค่ะแต่ซันเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงคิดเหมือนกันว่าควรจะต้องทานในปริมาณเท่าไหร่มากน้อยขนาดไหนแล้วบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะจะมีวิตามินอะไรที่สามารถทานแล้วก็เรียกได้ว่าในปริมาณที่พอดีแล้วป้องกันแล้วก็ต้านไวรัสได้อะค่ะ
แล้วน้องเป็นห่วงไหมว่าตัวเองจะติดโควิดอะ
ก็แอบเป็นห่วงเล็กๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยเรื่องของเอ่อสภาพนะคะอากาศบ้านเราแล้วก็วิธีการหลับนอนและช่วงเนี้ยค่ะดูข่าวเยอะๆเสพข่าวเยอะๆอาจจะ panic ได้อาจจะทำให้เครียดแล้วก็นอนไม่หลับอันเนี้ยก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียอาจจะแบบออกไปรับสารได้ง่ายๆเลยค่ะพี่ทอม
So her concern is she's always stressed, hearing all these news, negative นะครับแซนเขาบอกเลยนะว่าตอนนี้มันข่าวมันลบมากทำให้เขาเครียดเนี่ย
Mm-hmm.
What's a good way of getting rid of stress?
Well, the best way of getting rid of stress, once again, is sleeping.
นอน
อืม
นอนหลับเจ็ดชั่วโมงไม่ไม่ใช่หกชั่วโมงไม่ใช่ห้าชั่วโมงไม่ใช่นอนหลับพรุ่งนี้
ค่ะ
พรุ่งนี้นอนหลับเจ็ดชั่วโมงสำคัญที่สุดครับ
อย่างต่ำ อย่างน้อยเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงครับ
ถูกต้องไหมคะ
Okay, so sleeping seven hours. Number two ออกกำลังกายทุกวันทุกวันนิดหน่อยสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาที
อืม ลุกขึ้นมาเต้น เจนนุ่นโบนะคะสิบนาที
ครับ
สิบห้านาที
ถ้าคุณไปไปไปจิมไม่ได้นะ
อืม
เดินบ้านได้ครับ
อ๋อ
เดินบ้านมาเดินบ้านเอ่อแล้วก็ push ups on your floor.
อืม
Anything you can do at home is, is good for yourself. เบอร์สาม Stop reading about COVID every five minutes.
เขาบอกอะไรถ้าไม่อยากเครียดนะก็หยุดอ่านเรื่องโควิดได้แล้วพอกันละนะครับ Fundamental question, everybody asks the same thing. ผมจะถามคำถามฟันธงเลยนะ แล้วโควิดจะหายไปเมื่อไหร่ When is this thing gonna go away?
It's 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 going to go away slower than you want it to.
เขาบอกแล้ว จะ
That's the best thing I can tell you.
หาย ไปช้ากว่าที่เราคิดนะครับ Why?
Because infections don't just stop. Infections spread and then drop, spread and then drop. If you looked at a graph of the flu season, if you just took influenza and looked at a graph, it would have the same thing that COVID does. The only difference is we don't look at it every year. But this has gone up this way, it's gonna go down that way. But the only thing we can do to change that is to not get infected. The best way to not get infected, have a good immune system, stay inside while there's active infections there. The rules have not changed.
อย่างที่คุณด็อกเตอร์บอกนะครับโควิดมันจะไม่หายไปนะ มันจะอยู่กับเรา งั้นกฎมันไม่เปลี่ยนก็คืออะไรสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะตั้งแต่ผมได้รู้จักดรเอริกมาเนี่ย ผมกินดีขึ้นนะ ผมไปใช้วิตามิน drip ที่คลินิกเขานะครับ Bangkok Anti-Aging Center นะ แล้วสำคัญที่สุดคืออะไร ผมโชคดี ว่าผมมีผู้ใหญ่ที่ใจดี ใช่ไหมแซนเรารู้จักผู้ใหญ่ที่ใจดี พอดรเอริกเขาพูดขึ้นมาเรื่องนอนหลับนะ ให้ by the way นะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบขายของนะ แต่ผมมาเอาของดีให้คุณ งั้นอย่ามาคิดว่าคุณทอมมาขายของนะ แต่ถ้าผมมีของดีมาให้ แล้วผมไปขอเพื่อนผมมาได้ ผมก็อยากเอามาให้นะครับ เพราะดรเอริกเนี่ยเขาเน้นตลอดแซนว่าอะไร ต้องอะไร ต้องให้นอน
นอนหลับพักผ่อนให้สนิท
นอนหลับ นอนหลับ นอนหลับนะครับ ผมก็จำได้ว่าผมมีเพื่อนนะผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อ ชื่ออะไร
คุณประยุทธ์ค่ะ
ครับไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
<laughs>
นะ ชื่อประยุทธ์มหากิจสิรินะเจ้าของเนสกาแฟนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ประยุทธ์มหากิจสิรินะ พ่อของครึ่งนะ ถ้ารู้จักกันนะ เจ้าของเนสกาแฟ รวยที่ สิบเอ็ด ในประเทศไทยนะ ท่านประยุทธ์เนี่ยได้ทำน้ำขึ้นมา แซนลองให้คนเขาดูสิ คือน้ำอะไร
ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือ พี แปดสิบ ค่ะ เป็นน้ำลำไยสกัดค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สกัดทั้งเม็ดแล้วก็เปลือกค่ะ
เราช่วยอะไร
อันนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ อย่างที่ดรเอริกได้แนะนำนะคะว่าการที่เราจะป้องกันแล้วก็ต้านไวรัสได้เนี่ยคือร่างกายเราต้องแข็งแรง ต้องนอนหลับให้สนิทค่ะ
คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะไม่มาโปรโมทอะไรนะ ถ้าผมไม่เชื่อว่าสินค้าใช้ได้จริง แล้วคนที่ทำเนี่ยมีคุณสมบัติทำจริง แน่นอนครับ มันมาจากท่านประยุทธ์มหากิจสิริคนที่ทำเนสกาแฟ คุณดื่มกาแฟเขาทุกเช้าอ่ะ และที่เอริกบอก this puts you to sleep. Your wife is using this, right?
Everybody who has taken this so far is doing quite well with it.
นะครับ
It does put you to sleep.
ดรเอริกเขาบอกเลยนะครับ พอเขาได้รับสินค้านี้มา ตอนนี้เขาให้ภรรยาเขาใช้เองเลยนะ แล้วก็บอกช่วยการหลับจริงๆ แต่สำคัญกว่านั้นคืออะไรครับ ผมก็ไปคุยกับท่านประยุทธ์บอกว่า แล้วมันดีจริงเหรอท่าน ท่านก็ตอบว่าทอมไม่ต้องคิดมาก ดูรายงานที่เราได้มาจากศูนย์วิจัย
ใช่ค่ะ
จากประเทศออสเตรียเลย ที่เขาวิจัยออกมาแล้วว่า อันเนี้ยมีวิตามินซีเยอะมาก
ใช่
How, how does the how does this help with um, protecting you from COVID, the P eighty? Because it has a lot of vitamins, it puts you to sleep. What else?
It, it's, well, those are the two things. Listen, we only have one weapon against COVID right now, and that's our immune system.
เรามีอาวุธอย่างเดียวนะครับ
One weapon.
ที่จะสู้กับโควิดได้คือภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของเรา
Your, your immune system is the only thing protecting you from being sick with COVID or being healthy without or with COVID. It's the only thing. So sleeping, most important thing. When you sleep, your body builds up its immune system again. When you take in vitamin C, when you take other immune stimulating materials, your immune system is better at finding things before they make you sick and stopping them before they get to really vital organs like the lungs or the brain or anywhere.
ทีนี้บอกนะครับ ว่า ดรเอริกระดับนี้แล้วเนี่ยแล้วระดับผมเนี่ยนะเราคงไม่เอาสินค้าห่วยๆมาให้คนทำนะเดี๋ยวเราไม่มาหลอกประชาชนหรอกนะผมรวยแล้วครับผมไม่ต้องรวยกับสิ่งนี้หรอกนะแต่เราอยากให้คนได้ใช้ของดี ก็เลยไปปรึกษากับท่านประยุทธ์บอกว่าเนี่ยผมอยากเอาสินค้าเนี่ยมาให้เพื่อนๆผมใน Facebook แต่คนก็พูดมาหลายคนก็ท่านประยุทธ์ว่ามันแพง
อืมใช่ค่ะ
นะในเปิดขวดให้คนดูดิ
คือจะเรียกได้ว่าทั้งเอ่อเท่าที่ฟังดรเอริกแนะนำมานะคะ พี เอ ที เนี่ยรวมทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ในขวดนี้ขวดเดียวค่ะ ทั้งในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะกระปรี้กระเปร่าแล้วก็รวมถึงวิตามินซีที่ต้องการนะคะจำเป็นต้องการสำหรับร่างกายนะคะ เรียกว่าเต็มๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ
แต่ผมก็
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ คนเป็นเบาหวานก็กินได้เพราะพี่เป็นเบาหวานพี่กินได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้นะขวดเนี้ยที่แซนเห็นเนี่ยเราก็รู้กันว่า พี เอ ที เนี่ยเขาขายอยู่สองพันสองร้อย
แพงค่ะ
บาท
ใช่ซันเคย search เข้าไปนะคะใน Google เลย แล้วก็มีใน Shopping Lazada นะคะ แล้วก็หลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ย อยู่ที่ขวดละประมาณ สองพัน กว่าบาทเลยค่ะ
ใช่
อืม
พี่ก็เลยไปขอท่านประยุทธ์นะแซนวันนี้พิเศษนะครับท่านให้พี่มาพันมีอยู่พันขวดแค่นั้นเองนะ
แค่มีแค่นี้จริง
หมด
ๆค่ะเป็นราคาพิเศษแบบสุด
หมด
ๆ สำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็มีแค่ หนึ่งพัน ขวดนี้เท่านั้นนะคะ ฟังดีๆ ต้องฟังดีๆนะคะ จาก สองพัน กว่าบาทนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ เราเนี่ยมาแนะนำให้ท่านนะคะ ได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ป้องกันต้านไวรัสโควิดได้นะคะ ด้วยราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้
อันนี้คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย คือไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แต่ว่าเราพิเศษไปกว่านั้นอีกค่ะ คือถ้าเกิดท่านซื้อ สอง ขวดนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ เราฟรีค่าจัดส่ง ฟรีนะคะ ค่าจัดส่งไม่พอค่ะ อันนี้ไม่พอ คือเราฟรีนะคะ แถมขวดเล็กนะคะ ขวดนี้ไปอีกหนึ่งขวด เรียกได้ว่าคู่นี้นะคะ ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น แค่นี้ไม่มีอื่นๆใดเพิ่มเติมแค่นี้จริงๆค่ะ
คราวนี้พี่อยากให้เห็นอย่างนะคนจะถามว่า แล้วมันรู้ได้ไงว่าหลับ เห็นตรงนี้ไหมครับ สิ่งที่ติดอยู่เนี่ยนะ คือสติ๊กเกอร์จากอย.เลยนะ อย.เขาให้อนุมัตินะ พี เอ ที เนี่ยติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้ได้เลย ที่จะบอกว่ากินแล้วนอนหลับจริง อย.เมืองไทยเนี่ยพี่จะเรียกว่าอดอยากตลอดนะ จะขออะไรอย.นี่ยากมากนะ ถ้าไม่จริงเนี่ย อย.เขาจะไม่ให้ติดอย่างนี้
แล้วก็ขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะ
นะครับ
สำหรับใครนะคะที่คิดว่าเอ๊ะมันใส่แบบสารอื่นๆหรือยังไงเกี่ยวกับการนอนหลับด้วยหรือเปล่า คือจะบอกว่าตัว พี เอ็กซ์ ดี เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าคือทานปุ๊บแล้วจะหลับปั๊บเลยอย่างเหมือนยาออกฤทธิ์เหมือนยานอนหลับนะคะ เขานะคะจะไปทำงานตอนที่เราหลับค่ะ จะทำให้เราเนี่ยหลับลึกหลับได้แบบว่าสนิทอย่างที่แซนเคยพูดไว้ข้างต้นว่า จะไม่ทำให้เราแบบสะดุ้งตื่นกลางดึกหรือว่า ฝันเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่สนิท ต่อให้นอนสักประมาณ แปด ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเรานอนหลับหลับตื่นตื่นเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะทำงานได้ไม่เต็มที่
อันนี้แซนก็นำไปให้คุณย่ากินแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัวนี้นะคะ คือแซนเนี่ยเอาไปให้กับคนที่บ้านทานค่ะ คือครั้งที่ล่าสุดที่เจอกับพี่ทอม พี่ทอมแนะนำให้แซนนะคะ เอาไปให้กับคนที่เรารัก แล้วก็คนที่บ้าน แซนก็เลยไปให้คุณย่านะคะ ของแซนซึ่งอายุ เจ็ดสิบแปด ค่ะ อายุ เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงที่ร่างกายของเราหรือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันต่ำ แล้วก็ติดไวรัสได้ง่ายนะคะ แซนก็เลยเอาไปให้ท่านได้ลองทานดูแล้วนะคะ คือรสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆค่ะ ทานง่าย วิธีการทานนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ อันนี้นะคะจะทานคล้ายๆกับ เอ่อ เป็นเหมือน เป็นเหมือนน้ำผึ้งนะคะ สามารถทานเป็นช้อน ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ หรือไม่ก็สามารถที่จะไปเจือจางละลายนะคะ ในน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นๆนะคะ หรือเป็นน้ำเย็นก็ได้ ทานเรียกว่าชื่นใจได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่จำกัด คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้ค่ะ
โอเค
สุดๆไปเลย
อีกทีนะบอกประชาชนว่าท่านประยุทธ์มหากิจสิรินะครับ เจ้าของเนสกาแฟนะ
นี่ค่ะ
ให้อะไรพิเศษกับคนไทยถ้าสั่งกันมาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้
ถ้า ถ้าเกิดสั่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ Lazada หรือว่า Shopee หลายๆเว็บไซต์นะคะ
ไม่ใช่
เขาจะขายอยู่ที่ สองพัน กว่าบาท คือขวดนี้แค่ขวดเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะเราขาย หนึ่ง ขวดอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ แต่ถ้าเกิดสั่ง สอง ขวด